จ้าคุณปิงปอง
Number four.
Number 4 คุณปิงปอง คุณปิงปอง your friend, right? อ๋อ Can you do that instead of her? Yeah, can you that instead of her?
Please wait.
Oh, please wait. She wanna do it by herself.
โอเคโอเค เพราะว่าอันนี้คือขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าเราต้องทำให้แบบว่าเคลียร์เลยนะคะ
Okay.
เพื่อจะได้ร่วมบุญกันอย่างแบบว่าสบายใจเนาะเออเพราะว่ามีคะแนนเท่ากันในลำดับที่
ใช่ เออนะคะ
10สำหรับผู้ที่มียอดประมูลสูงสุดในวันนี้น่ะ
ใช For the top 10 we take a picture with น้องบอส
ใช่ใช่นะคะ
and the Sandy.
ใช่ เดี๋ยวพอเราได้ลำดับที่ 10 เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถ่ายภาพกันเลยพร้อมกับมอบภาพแล้วก็ standee ด้วยนะคะ
Yes นะคะ
โอเค
คือโอเค เดี๋ยวรอคุณปิงปองนิดหนึ่งนะคะ คุณปิงปองอยู่ไหนมายังคุณปิงปอง come on
มายังคะ
this way.
โอเค โอเค she's coming, she's coming.
คุณปิงปอง you have to do rock scissors paper with มายะซัง right? Come on, this way, this way, please. อ่า <laughs> โอเค เป่ายิงฉุบโชว์เป่ายิงฉุบโชว์